ไปคุณดวงดาวครับ
สวัสดีค่ะคุณดวงดาว
สวัสดีค่ะ คุณอาถนอมกับพี่จิมมี่ใช่ไหมคะ
เชิญเลยครับถามว่า
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ พอดีโจรขึ้นบ้านสามหลังแล้วค่ะ แต่ว่าคดีไม่คืบหน้า
อืม
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อผมนั่งถืออยู่ตั้งนานนะนะ
ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะเอกสาร
ของป้าน้อยเนี่ยของป้าน้อยเออ
อ๋ออันนี้ของป้าน้อย เมื่อกี้ทีมงานขึ้นรูปอยู่ค่ะพี่หนอม
ป้าน้อยส่งมาเป็นจดหมายของป้าน้อย
ใช่ใช่
เออ เออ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 
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ทีมงานขึ้นรูปให้ป้าน้อย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ของป้าน้อยน่าเห็นใจจริงนะชาวบ้านนะ
อยู่ ป้าเขียนจดหมายมาเลยเหรอคะเนี่ย
เออ
อืม
น่าสงสารไม่มีใครช่วยเคลียร์เนี่ยผมถึงบอกว่ามหาดไทยเนี่ยจัดโครงการมหากรรมเคลียร์ปัญหาให้ชาวบ้านในพื้นที่จะได้ไม่ทะเลาะกัน
เคลียร์ทุกข์เนาะ
อืม
เออ
บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ค่ะ อ่ะของคุณดวงดาว
คุณดวงดาวบอกว่า
ค่ะ
อะไรนะ
โดนขโมยงัดแงะแล้วขึ้นบ้านค่ะ
เหตุเกิดที่ไหนครับ
ที่ชลบุรีค่ะอำเภอเมือง
อื
อำเภอเมืองชลบุรีโรงพักไหนครับเนี่ย
ม
โรงพักก็ไปแจ้งที่สภ.เมืองชลบุรีค่ะ
สภ.เมืองนะคนร้ายเข้าบ้านวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ หลังแรกวันที่ยี่สิบมิถุนาค่ะ
ยี่สิบมิถุนาหลังแรกนะเป็นหมู่บ้านหรือเปล่าครับหรือเป็นไง
เป็นบ้านญาติพี่น้องการปลูกในที่ดินติดกันนะคะ
ญาติพี่น้อง โอเคเข้าบ้านหลังแรกยี่สิบได้อะไรไปบ้างโจร
อืม
หลังแรกก็เป็นทองทองเส้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เออทองหนึ่งบาท
อืม
แล้วก็เงินสดรวมๆกันแล้วประมาณ
ความเสียหาย
แปดพันห้าร้อย ค่ะ
แปดพันห้าและครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี่ได้เอากระเป๋าตังไปเงินสดประมาณพันหนึ่งแต่ว่าเขาข้ามฝั่งมาบ้านหนูเข้าไม่ได้ค่ะ
อืม
ก็เลยรอด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปทั้งหมดกี่หลัง
ทีนี้ครั้งที่สามเนี่ย
ฮะ
ค่ะสามหลังครั้งที่สามเนี่ยน่ากลัวสุดเพราะว่าคุณป้าเขาเปิดระเบียงออกมาแล้วเขาเจอกับโจรเลย
อืม
อืม
อืมก็คือก็คือกินข้าวไม่ได้ทั้งวันเลยค่ะวันต่อมา
กลัวมันจะมาอีกเนาะ
ห่างกัน
คิดว่าเป็นคนในแถวนี้แหละค่ะ
ระยะเวลา
ประมาณ
อ๋อ
อืม
ก็วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็เมื่อวันที่ วันที่เจ็ดค่ะ
เจ็ดพฤษภามิถุนากรกฎานี้เหรอ
กรกฎาคมค่ะเนี่ยแหละค่ะ
ล่าสุดวันที่เจ็ดอ๋อ
อืมยี่สิบมิถุนายี่สิบห้ามิถุนาแล้วก็เจ็ดกรก
ทีนี้ทีนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยค่ะ
เออ
เอ่อ
ฎาคม
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากผู้กำกับแล้วก็เดี๋ยวสภ.สภ.เมืองชลบุรีเนาะ
ก็ไปแจ้งความ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวติดตามฟัง ไปทางผู้กำกับแล้วตำรวจได้มาที่เกิดเหตุไหมมาที่บ้านไหม
ตำรวจมาวันแรกค่ะก็คือก็คือมา
สองครั้งหลังไม่มา
สืบสวนมา มาตรวจค้นตัวบ้านที่เหมือนกับว่าเราสงสัยเขาอะค่ะก็
อืม
ก็เจอเงินสดที่ใกล้เคียงแต่ว่าไม่เจอทองทีนี้ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวมาเก็บลายนิ้วมือ
อืม เจอผู้
ค่ะแต่ว่าก็เงียบไปเลย
อืม ตอนนี้เจอผู้ต้องสงสัยแล้ว
แค่ต้องสงสัยอะค่ะแต่ทีนี้สองครั้งหลังเนี่ยป้าเขาบอกว่าคิดว่าไม่ใช่คิดว่าคนละคนกัน
เออ อื
หนูก็ไม่ได้เจอเองอะหนูก็
ม อืม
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 เห็นใจค่ะนอนกันไม่เป็นสุข
แต่ทำไมต้อง
มิจฉาชีพมิจฉาชีพนอนไม่
เลยค่ะ
ทำไมต้องเป็นบ้านสามหลังที่เป็นเครือญาติกันด้วยอะเนาะเออ
เป็นสุขเลยนะ เอออยู่ตรงไหนเนี่ยบ้านอยู่ตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่อยู่ที่บางทรายสิบหกค่ะตำบลบางทรายค่ะ
บางซ้ายใช่ไหมคะ
ตำบลบางทรายสิบหกคืออะไร
บางทรายค่ะ
อ๋อบาง
บางทราย
บางทรายซอยสิบหกค่ะ
ทราย อืม
บางทราย
ก็มีกล้องมีกล้องวงจรปิดที่ของหลวงอะค่ะอยู่ที่หน้าถนนแต่ว่าไปแจ้งเทศบาลขอดูกล้องตัวนี้แล้วกล้องเขาก็เสียค่ะ
อืม อ๋อส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ติดหลอก
ก็เลย ก็เลยไม่ก็ก็เลยเสียไปเลยไม่มาทำอะไรเลยค่ะ
ติดหลอก อืม คิดว่าจะติดหลอกโจรติดหลอกกันเองนะ
อืมพอเจอ
ค่ะ
อืม
คดีก็อย่างนี้
เราติดไว้ด้วยนะเดี๋ยวนี้กล้องราคาถูกมากคุณดวงดาว
ค่ะค่ะหนูก็
นะติดเอง
อืม
ค่ะ
เลยติดเองเลยเดี๋ยวนี้กล้องพันกว่าบาทก็ติดได้
หนูก็เหล็กดัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็กล้องก็กำลังดูกันอยู่ค่ะก็แก้
ดีดีดี
ดูออนไลน์
นะ
แก้เองด้วย
ได้ด้วยเนาะ
อ
ค่ะคนืแก่ทั้ง
อืม
ม
นั้นเลยค่ะที่บ้านเป็นผู้หญิงกัน
อื
ค่ะ
หมด
มอืมอืมอืม บอกว่าโจรเข้ามาอีกคนหลังคนแก่นั่งอยู่บ้านแทงกันตะบันเลยนะ รู้จักตะบันไหม
ตะบันคือยังไงคะพี่หนอม
ตกใจค่ะ
อ่าตะบันนี่ก็ตำหมากไง
ไม่กล้าเงยหน้ามองดูเขาด้วยค่ะ
อ๋อ <laughs> คนแก่นี่เขาจะมีความกังวลแล้วเครียดนอนไม่หลับแล้วก็เป็น
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่
โรคกังวลวิตกกังวลไปอีก
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราประสานทางผู้กำกับสภ.เมืองให้นะมาช่วยเร่งรัดให้หน่อยนะที่
อืม
ค่ะ
ตำบลที่ตำบลบางทราย
อำเภอเมือง
ค่ะ
ถนนบางทรายสิบหกนะ
ค่ะ
ซอยสิบหกอืมหมู่ที่เท่าไหร่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
หมู่ห้าค่ะ
หมู่ห้าเทศบาลอะไรนะ
เทศบาลตำบลบางทรายใช่ไหมพี่ค่ะเทศบาลตำบลบางทราย
เทศบาลตำบล บางทรายนะเอานายกเทศครับท่าน
ค่ะ อืม
กล้องท่านใช้การไม่ได้ท่านครับ
เคยที
<laughs>
อืม
ค่ะ
อันนี้
ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกล้องของท่านใช้ไม่ได้โจรเข้าบ้านมาเลยมองไม่เห็น
ค่ะ
อืม
อืม
ระยะเวลาห่างกันไม่กี่วันนี้สามหลังนะคะเนี่ยเออ
เออมิจฉาชีพเนาะโจรขโมยขโจรนะ
ตามหลังเลยค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าคนแก่ๆก็จะ กังวลเอาละครับคุณดวงดาวครับเดี๋ยวเราตามเรื่องให้นะสวัสดีครับ
อืมค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ